สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักครับ วันนี้รีวิวรถกระบะแคปอีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้ มาทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ แบบสวมตัดตรงรุ่นนะฮะ มาเบาะแคปแล้วก็ปูพื้น นี่เป็นรถ Mazda บี ที Pro นะครับ รุ่นนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ไปถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับ ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ อันนี้หุ้มเบาะแบบสวมตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับ ไม่ใช่สวมแบบย้วยไปย้วยมา อันนี้สวมไปแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะครับ หรือว่าสีน้ำตาลเข้ม ได้สีครีมนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ ดูผิวเผินนี่ดูแทบไม่ออกว่าเลยนะครับ เป็นตัวสวม นี่สวมนะครับ แต่เราตัดตรงรุ่นดูนะครับ ผมถ่ายให้ดูไม่มีการตัดต่อให้รูปสวยอะไรทั้งสิ้นนะครับ สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้เลย นี่คือเบาะหน้านะครับ ผมถ่ายให้ดูแบบชัดๆ แล้วก็มาด้านหลังนะครับ ทางกระเป๋าสองข้าง ของเราเป็นหนังอย่างนี้ครับนี่หนาหนึ่งมิลเต็ม ประกบฟองน้ำห้ามิล แล้วก็มีลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดทั้งหมดสามชั้น ใช้กันทนๆเลยนะครับเนี่ยนะครับลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดทั่วๆไปเนี่ยข้างหลังหนังก็จะเป็นบางๆนะครับ แต่ของเราเนี่ยหนังเนี่ยจะเป็นตัวหนา แล้วก็ประกบฟองน้ำแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดรับแรงซับนะคะใช้กันทนได้ที่เย็บก็ได้ไนล่อนนี่นะครับ ได้ไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลย นะครับ อันนี้มาพร้อมกับเบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปคำว่าฟองน้ำฉีดคืออะไร ฟองน้ำที่ นะครับฉีดออกมาโดยมีโครงเหล็กข้างในและใส่ในโมนนะครับ พอใส่โมนปุ๊บเนี่ยก็ฉีดเป็นฟองน้ำทำเหมือนโรงงานที่ทำเบาะหน้าข้างในของรถยนต์เป็นฟองน้ำเหลืองๆไม่ใช่ฟองน้ำอัดไม่ใช่ฟองน้ำตัดแต่งมาปั้นอะไรทั้งสิ้นเราฉีดขึ้นมาเลย ข้างในจะเป็นโครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กเสร็จแล้วเราก็ เวลาเราใส่เราดึงพลาสติกของเดิมติดรถออกเอาของใหม่เนี่ยไปเกี่ยวแล้วก็ล็อกสกรูข้างล่างเนี่ยซ้ายขวานะครับทำให้แข็งแรงนะครับ ฟองน้ำไม่ยุบทั้งตัวนั่งและก็ตัวพิง แล้วก็ข้อสำคัญคือเราทำให้เชิดขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ต้องการให้นั่งสบายเนี่ยอย่างเงี้ยเชิดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนหลักการของเบาะหน้านะครับ แต่ถ้าเราทำเชิดขึ้นแล้วขยายออกมานี่เกินเดี๋ยวคนนั่งขาก็จะติดนะครับเบาะแคปเนี่ยนะฮะส่วนมากคนใช้รถคือ กำลังการสร้างตัวเองพ่อขับภรรยานั่งหน้าลูกนั่งหลังนะคนที่สบายทำให้เขานั่งที่สุดก็คือลูกนะครับ เปิดเอาเครื่องมือได้นะครับ เปิดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ช่างเปิดให้ดูนะครับนี่เวลาเปิดเอาเครื่องมือคืออย่างนี้ นะครับ นี่ครับอืมเปิดอย่างนี้ใส่บานพับนะครับ ซ้ายขวานี่ก็เปิดเอาเครื่องมือได้นะฮะแล้วก็ปิดลงอย่างเดิมได้เลยครับ นี่อย่างนี้ นะครับ สะดวกสบายนะครับแยกเป็นสองส่วนนะฮะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับนี่อย่างนี้นะฮะเบาะแคปนั่งสบายปั๊มหลังให้มันเอียง นะพอเอียงปุ๊บเนี่ยเหมือนเราขับรถอะหลังตรงกับหลังเอียงนะครับถ้าหลังเอียงก็นั่งสบายกว่านี่หลักการง่ายๆนะครับแต่พื้นที่ในแคปเนี่ยมันพื้นที่มันจำกัดถ้าเราต้องกระเอียงเยอะเดี๋ยวคนขับนะครับคนที่นั่งเนี่ยขายาวมันก็จะมายันเบาะข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นเราก็หาสัดส่วนที่เหมาะสมไว้สำหรับรถแคปนะครับเอาจุดที่ว่าเฉลี่ยกันได้นะครับ อันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนะฮะปูพื้นนี่ของเรานี่เป็นตัวหนานะครับตัวหนังตัวหนาเกรดเดียวกับตัวทำเบาะเลยนะครับประกบฟองน้ำห้ามิล นะครับแล้วก็หนังหนึ่งมิลแล้วก็ตัว เอ็กซ์ พี อี นะครับแล้วก็ข้างหลังนี่เป็นลักษณะของหนามเตยตัวนี้ตัวสิบสามมิลใช้ทนๆนะครับนะบางเจ้ามีกันหลายแบบหลายยี่ห้อแต่ของเราในเรากล้าพูดเลยนะครับว่าเราใช้คุณภาพเกรด A นะครับมาพร้อมกับเส้นใยนี่อันนี้พิเศษเขาเรียกว่า เจ็ดดี ก็มีตัวนี้ปิดเปิดได้อีกนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับนี่เป็นลักษณะของออปชั่น ชอบสีไหนอย่างไร นะฮะเราเป็นโรงงานเป็นทั้งบ้านนี่ครับอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้า นะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยสี่ซอยเก้ามาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับเราเย็บสดๆกันให้เลยนะครับหรือว่าแอดไลน์นะฮะเข้ามาดูนะฮะผลงานกันก่อนที่เบอร์โทรศัพท์นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ด้วย ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือทาง Facebook ทาง YouTube ทาง TikTok อะไรก็แล้วแต่นะครับในนาม Car Bright Product นะฮะ search เข้าไปเลยนะครับ C A R B R I G H T แล้วก็ Product Car Bright Product นะครับยินดีบริการลูกค้าทุกท่านทุกรุ่นทุกแบบมาคุยกันได้เลยสีสันเลือกกันตามใจชอบเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ